สวัสดีครับ มากอเซมจะเล่าให้ฟัง โอ้โห เมื่อคืนต้องบอกว่า หงส์แดง หืดขึ้นคอ เกือบติดคอ แต่ก็ยังทะลักออกไปได้ทัน หืดจับจริงๆครับ หงส์แดงจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก วูฟแฮมตันเขามากันดีมาก หงส์แดงประวัติศาสตร์ ครึ่งหลังไม่มีโอกาสยิงได้เลย จบสกอร์ได้เลย หรือสร้างโอกาสการทำประตูได้เลย ครึ่งแรกเปิดเกมมา โอ้โห ไอเราก็คิดว่าวูฟแฮมตันเขาจะมาแบบตั้งรับแน่นๆรอสวนที่ไหนได้ เขากล้าครองเกม เคาะบอล set up บอล build up บอลหลังสามสู้กับลิเวอร์พูลเลย อาศัยเคาะกันไปเคาะกันมา มีบางจังหวะที่ลิเวอร์พูลก็ปล่อยให้เคาะบอลกันไป มีบีบกดดันนิดหน่อย จนวิ่งไปบีบกดดันเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน คืนบอลให้กับผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ เกือบขาดจังหวะ เกือบเบาไป เป็นอลิสันต้องเคลียร์บอลทิ้งออกไปลูกนี้ต้องบอกว่าเหวอนะ เทนรู้สึกเหวอเหวอโอ้โห ช่วงหลังมานี้นี่แกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แฟนๆหงส์ก็บ่นกันอยู่วูฟแฮมตันก็พยายามบีบกดดันด้านบน แต่แล้วมันก็กลับเปิดพื้นที่ด้านล่าง ให้ลิเวอร์พูลมีพื้นที่ในการเล่น และลิเวอร์พูลก็เล่นกันแบบเปลี่ยนรับเป็นรุกแบบไวๆ เล่นกันไม่มากจังหวะ 1 2 3 ถึงดีอาร์สพอดีอาร์สได้บอลกระชากกระชากไปหน่อย เห็นบังโมว่าง เปิดข้ามมาให้บังโม บังโมเหมือนจะจับบอลลั่นและบอลกระเด้ง ไปด้านหน้า โจต้าก็ไม่ถึง แต่ด้วยความขยันของหลุยส์ดีอาร์สวิ่งเข้ามากดดัน พร้อมกับความไว บอลเลยถึงดีอาร์สก่อนที่ผู้รักษาประตูจะถึง กระดอนมาโดนขาดีอาร์สเข้าไป ออกนำ1-0ต้องบอกว่าโชคก็ช่วยด้วยนะ อะไรก็เป็นใจบอลก็ยังมาเข้าทางอีก โอ้โห ทุลักทุเลหน่อยครับลูกนี้ แต่ก็สามารถออกนำได้1-0 พอสกอร์ของลิเวอร์พูลออกนำ1-0วูฟแฮมตันก็พยายามหาโอกาสในการเข้าทำในการยิงบ้าง แต่ว่าก็ยิงทิ้งยิงขว้างเป็นซะส่วนใหญ่ แล้วก็พอไม่ได้ก็มาโดนนะครับ เหมือนเดิมความ